ครับวันนี้เรามาอยู่ที่นะครับบ้านหนองยาวครับแถวชาวบ้านนี้เขาเรียกกันว่าที่นี้ว่าบ้านหนองยาวนะครับเป็นเขตของบ้านพงสตือนะครับแล้วก็อยู่ที่ ตำบลบ้านแก่งนะครับ อุตรดิตถ์นะครับ วันนี้วันที่2สิงหาคม 2566 วันนี้ ทีมงานของท่านดร.สุขเกษมนะครับเป็นมูลนิธินะครับ ซึ่ง เป็นเจตนารมณ์ของท่านดร.คือประธานมูลนิธิของดร.สุขเกษมเนี่ยต้องการที่จะดูแลเกษตรกรให้ทำเกษตรได้อย่างถูกต้องและยั่งยืน มีผลผลิตที่ดีปลอดภัยจาก โรคที่เกิดจากสารเคมีในการทำเกษตรนะครับ วันนี้ ถ้าจะเห็นภาพรวมครับที่นี่ก็คือเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ อันนี้เราจะมาพบกับพี่ที่เป็นเจ้าของสวนนะครับเป็นเกษตรกรด้วยเป็นเจ้าของสวนด้วยนะครับแล้วก็ดูแล สวนข้าวโพดเนี่ยครับด้วยผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เจ้าของสวนกันครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวตามมาครับ สวัสดีครับพี่เกต เมื่อกี้ผม กำลังบอกกับท่านผู้ชมว่าเรากำลังจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาพบกับสวนข้าวโพดของพี่เกตซึ่งก่อนหน้านี้ที่ทำข้าวโพดเนี่ยพี่เกตทำมันสำปะหลังไป
จ้ะ
ถามย้อนไปเรื่องมันสำปะหลังนิดนึง
จ้ะ
ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรทำเกษตรเรื่องมันสำปะหลัง
อ๋อใช้ RD2551 พ่นทุก ทุก7 วันค่ะ
ครับ
แล้วก็ ช่วงที่มันโตเราก็จะ อันนี้ห่างไปเป็นอาทิตย์หน่อย
ครับ
ก็เป็น2 อาทิตย์ฉีด
ครับ
ฉีดเรื่อยๆค่ะ
อะไรทำให้พี่เกตมั่นใจในการใช้ RD2551
เพราะเราได้ลองใช้แล้วผลิตภัณฑ์มันดีค่ะ ได้มีน้ำหนักแล้วก็ต้นสูงใบเขียว
ที่มั่นใจ
ใช่ค่ะเพราะเราใช้มาก่อน
ครับ ก็ก่อนที่จะมั่นใจในการใช้ RD2551 เนี่ยไปเห็นที่ไหนหรือว่าใครแนะนำมาหรือว่ายังไงครับถึงมั่นใจใช้เลย
อ๋อไปเห็นของแม่ค่ะแม่เขาเอาใส่ข้าว ปีที่แล้วก็เลยลองเอาใส่ข้าวใส่มัน
อ๋อ ครับ
เห็นผลิตภัณฑ์ ดีเพราะเราลองใช้แล้วมันดีน้ำหนักดีแล้วก็รวงข้าวมันจะหนา มันจะหนาแล้วก็เม็ดเต็ม
คือเขาก็มีน้ำหนัก
ใช่ค่ะ
มีมวลที่ทำให้คือเรามีรายได้มากขึ้นเอาง่ายๆ
ใช่ค่ะเพราะว่าปีที่แล้ว7 ไร่7 ไร่นี้ได้มัน200,000ประมาณ30 ตัน
7 ไร่
สาม จ้ะ
ได้30 ตัน
ประมาณนั้นจำไม่ได้แล้ว
และถ้าเกิดย้อนไปก่อนหน้านู้นเลยที่เกดจะไม่เคยได้รู้จัก RD 2551เนี่ยพื้นที่เท่ากัน7 ไร่เนี่ยได้มันประมาณกี่ตัน
ใช่ โอ้ได้น้อยมากค่ะ
น้อยมาก
เพราะว่าเราลองใช้ตัวเนี้ย คือว่ามันแตกต่างกันเลย แตกต่างที่เราใช้เมื่อก่อนเรายังไม่ได้มาเจอผลิตภัณฑ์2551นี้
ครับ
มันแตกต่างน้ำหนักหรือแบบ มันจะไม่เหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อนี่ก็เป็นความมั่นใจในการทำเกษตรแล้วก็พอหลังจากมันเสร็จพี่เกตก็ พลิกจากมันแล้วก็สลับมาเป็นข้าวโพด
จ้ะ
ก็ยังใช้ RD 2551อยู่
จ้ะ อันนี้ ใช้ RD 2551ฉีด เราปลูกได้ประมาณ2 อาทิตย์2 อาทิตย์หน่อยๆเราเอา
ครับ ครับ
RD 2551มาฉีด ใบมันจะเขียว มันจะใหญ่
ครับ
โอเค แล้วก็มาฉีดวันนี้อีกรอบหนึ่ง
ครับ วันนี้ก็เป็นของท่านดรกรมาดูแลให้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ ก็อยากที่เห็นจากในภาพอย่างที่พี่เกตบอกอะ สีของใบคลอโรฟิลเอนะครับก็คือ
ใช่ค่ะ
แร่ธาตุไนโตรเจนของเขาสมบูรณ์มากนะครับและยิ่งช่วงนี้ในการเตรียมตัวเตรียมใบของเขาเนี่ยถ้าเกิดคุณภาพเป็นอย่างนี้นี่พี่เกตก็มองเห็นว่าอนาคตฝักของเขาน่าจะต้องโอเคอยู่แล้วเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มีประสบการณ์ข้าวก็ใช้ RD 2551นะครับมันสำปะหลังก็ใช้
ใช่ค่ะ
RD 2551ก็ได้ผลมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ข้าวโพดเนี่ยก็เคยใช้ RD 2551ไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือว่ามั่นใจทุกอย่างสำหรับ RD 2551
ที่มั่นใจได้คือว่าเราใช้ของดรกรสุขเกษมจริงๆ
ครับ
เราถึงพูดได้เต็มปาก เวลาเนี่ย คนผ่านไปผ่านมาเนี่ย เขาก็จะถามใช้อะไร ก็บอกว่าใช้2 RD 22 2551
2551ครับ
เขาก็เริ่มมาถามเขาบอกโอ้ ทำมันก็ดีเนาะข้าวโพดก็สวยเนาะ
ครับ
เขาผ่านไปผ่านเนี่ยอย่างเขาผ่านไปอย่างเงี้ย
ครับ คือใช้อย่างเดียวด้วยใช้อย่างเดียวคือได้ผลผลิตมากขึ้นแล้วก็ต้นทุนในการที่เราจะมาดูแลสวนเกษตรเราเนี่ยก็น้อยลงเพราะใช้แค่ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ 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 ดรกรสุขเกษมเขาก็ดูแลเราดีด้วยค่ะเขาจะมาติดตามผลงาน
ครับ
เราใช้ของเขาดีจริงๆแต่อย่างเขาผ่านไปผ่านมาแล้วเขาก็จะถามละ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าคนรู้จักคุ้นๆกันอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็จะจอดถามข้าวโพดสวยเนาะอะไรอย่างเงี้ยข้าวโพดเขียวปัดเลย
ครับ อืม
ลอง ดูแปลงข้างๆเขาไม่ได้แบบ อันนี้ ใช้ RD 2551เหมือนของเรา
อ๋อใช่จริงๆครับแปลงข้างๆ ไม่ได้ใช้ RD 251
ลองดูความแตกต่างได้เลยค่ะ
ครับตอนนี้กล้องกำลังแพนไปดู
ใช่ค่ะ
คือแปลงที่อยู่ข้างกันเลยเว้นแค่ช่องรถวิ่งนิดเดียว
ใช่ใช่ค่ะ
แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับเรื่องของ
แตกต่างไหมคะแบบเนี้ยใช่
คุณภาพของใบ คือ เราทำงานเราก็จะมีอุปกรณ์วัดสีใบแต่วันนี้ให้เห็นด้วยตาเปล่าเลยครับมันไม่ต้องวัดกันเลยเห็นเลยว่า
ใช่ค่ะ
ใบของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะซีดนะครับออกบางทีออกจะมีเหลืองๆแกมด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
ครับ
จะแตกต่างกันเลยเพราะว่าเขาก็ขนาดแปลงข้างๆโอ้แปลงของไอ้เกด ใบเขียวตั้งดีเนาะอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็ถามว่าใช่อะไรพอดี อ่า ดรกรสุขเกษมเขามีเขาเรียกว่าอะไรโปสเตอร์เสียบไว้ตรงนู้นเลย
อ๋อ
หน้านู้นเลย
ครับ
แต่แปลงนู้นยัง
ครับ ก็คือแบบพี่น้องเกษตรกรใกล้ๆหรือเพื่อนชาวเกษตรของพี่
ใช่
เกตผ่านมาก็จะได้รู้ว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรดูแลนะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งประหยัดต้นทุนทั้งได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะประหยัดต้นทุน
มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับการทำงานทุกอย่างอยู่แล้วนะไม่ใช่แค่เกษตรการลงทุนน้อยได้ผลกำไรเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่า เพราะว่าเวลาเขาผ่านไปผ่านมาคนรู้จักเขาจะถามว่า โอ้ทำอย่างไรให้ข้าวโพดต้นแบบนี้อะไรแบบนี้เราก็บอกว่าเราใช้ RD2551 อย่างเดียว
ครับ
เราจะฉีด วันนี้แล้วก็เว้นไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์แล้วก็ฉีดอีกทีหนึ่งเราก็บอกลูกค้าว่าเราใช้ตัวนี้จริงๆพูดได้เต็มปากเลย
สามารถให้เขาเดินมาดูได้เลยว่ามันมีเศษเม็ดปุ๋ยไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมไม่มีอะไรเลยครับนี่คือเป็นพื้นดินปกติเลยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ใบมันจะผิดกันเลยค่ะ ใบมันจะผิดกันแปลงข้างบนเขาก็ถาม ว่าใช้อะไรอีกข้างบนเขาก็เป็นข้าวโพดเหมือนกัน
ครับ อืม ก็นี่ครับก็เป็นเจตนารมณ์ของท่านดรกรสุขเกษมนะครับ อยากให้เกษตรกรทำเกษตรอย่างถูกวิธีถูกต้องปลอดภัยแล้วได้ผลผลิตจริง
ใช่ค่ะ
ครับผม
เพราะเราใช้จริงๆเราไม่ได้ แบบ พูดแบบ ก่อนหน้านี้คือว่าเราไม่มั่นใจเลยเพราะเราเพิ่งมาเจอผลิตภัณฑ์ของดรกรสุขเกษม
ครับ
2 RD2551 คือเราลองได้ใช้แล้วมันดีดีดีจริงๆ
อืม
เราต้องคอยหมั่นดูว่าเออ ว่าไอผลิตภัณฑ์ไอ ต้นข้าวโพดเราต้นมันเราเป็นยังไง เวลาใบมันไอ้นี่หน่อยนึงแบบ คือว่ายังไงอะ ใบมันแคบหน่อยหนึ่งเราเอา RD2551 มาพ่นฉีดเลย
อ๋อ
นี่ก็เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะอันนี้ครั้งเดียวนะคะเริ่มที่หยอดมา
ครับ
ที่หยอดมาคือว่าเราพ่นได้ครั้งเดียว ได้ข้าวโพดได้ประมาณ2 อาทิตย์หน่อยๆค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นจาก ความรู้สึกจากใจนะครับ ความประทับใจของพี่เกตที่พูดออกมาทั้งหมด
ใช่ค่ะ
โดยที่เราไม่ได้มีการ เตรียมกันมาเลยเราพูดออกมาจากความรู้สึกจริง
ใช่ค่ะไม่ได้เตรียมเลยค่ะ
ๆ ก็ถ้าเกิดใครติดตามนะครับ ช่องดรกรสุขเกษมจะเห็นได้ว่าไม่ใช่แค่พี่เกตเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จในการใช้ RD2551 ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดที่จังหวัดแพร่ข้าวโพดในหลายๆจังหวัด ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามจะเห็นเลยว่ามันได้ผลจริง ๆ ไม่ใช่แค่พื้นที่นี้ที่ได้ผล RD2551 ตอบสนองได้ทุกพื้นที่จริง
ใช่
ๆ นะครับ วันนี้ก็ยินดีกับพี่เกตมากเลยที่ทำเกษตรอย่างมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ผลผลิตที่งอกงามนะครับผม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าจะให้พี่เกตเนี่ยพามาชมสวนที่นี่นะว่ามันเติบโตแล้วเนี่ยช่วงที่ออกฝักแล้วเนี่ยอยากจะดูว่าฝักเขาเป็นยังไงบ้าง มีความสมบูรณ์ยังไงสีฟันเม็ดเขาเรียงกันสวยไหมอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ เนี่ยวันนี้เราก็ลาท่านผู้ชมในช่องลุตกรไปก่อนลาด้วยกันแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามที่แปลงอื่นกันต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ลาพี่เกต
ครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ดรกรเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี